DW ครับผมหรือดูไว้เดอะเลเจนด์นั่นเองนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสาวเสียงเข้ามาใครเป็นแฟนคลับทีมนี้ครับดูไว้เดอะเลเจนด์พิมพ์เข้ามาและใครที่เป็นแฟนคลับของไรรักเช่นกันครับ อาร์ อาร์ เข้ามาได้ครับหรือจะพิมพ์กันมาแบบเต็มๆคำก็ไม่ว่ากันครับซาวเสียงเข้ามาครับณตอนนี้ผมเชื่อว่า
บอก
ช่วงเวลา
ไง
โร
โล
การแข่งขันแล้วนะครับอยากให้ทุกคนครับส่งเสียงเข้ามาเยอะๆ
เออใช่
เดี๋ยวผมพากให้
พิมพ์ เข้ามาเยอะๆครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เชียร์ทีมที่รัก
ลดเสียงอะไรลดเสียงอะไรลดเสียงอะไรเลย
โอ้ทีเดียวหอบนะ
เอาพ่อมึงอะ
พี่เล็กก็อย่าเพิ่งปรับเข้าเกมนี่ดู
กูไม่เห็นเจอเลยเจลเฮียอะไร
ปิดเสียงเกมอยู่
จังหวะนี้ครับผมเป็นทางด้านของดูไวเลเจนด์ปะทะกับไลลักนะครับใน map เลเซอร์
เจลกูไม่เห็นเจอเฮียอะไรเลยมึง
ทั้งสองทีมนี่ไลอัพนี่
แบบอะไรนะ
ตึงนะครับ
แบบอะไรนะครับ
เลเซอร์ครับ
เลเซอร์คืออะไร
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ส่วนใคร
ไม่รู้พูดไปเลยแต่ยิงเลยปิ้วปิ้วปิ้ว
เฮ้ยกูให้มา
ครับ
ดูแล้วนะครับผม
เจลเฮียอะไรเนี่ย
ก็พากไง
อะไรเนี่ย
พี่ผมว่าไรรักเก็บแผนแมตช์เนี้ยพี่เล็ก
ก็เฮียแล้ว
มันแพ้ได้สองรอบ
ใช่เหรอ
เอาเข้ามารอบนี้มันแพ้ได้สองรอบ
มันคือเก็บคะแนนเหรอ
มันแพ้ได้สองรอบผมไปนั่งดูดูคุยกันมา
นะครับผมอยาก
กูเป็นติ่งอาร์อาร์
ไลค์เนี่ยมันขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนั่นเองครับ
เจลเฮ้ยมันเอาอะไรให้กูแล้วมันไปไหนเนี่ย
ฮัลโหลเนี่ยกินข้าวยัง
กินแล้วพี่
ได้เหรอนึกว่ายังไม่กินจะพาไปกินข้าว
กินแล้วกินแล้ว
พี่ไม่ยังกินแบบเต่าหรอก
กินจุไม่ได้กินแบบเต่าแต่ชื่อกินจุ
อ้อม
User left your channel.
วันนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันให้ดีนะครับ
โอ้โหต้องการจะลืมเธอไป
นี่ ไปช่องคนนี้เรียนหนามเตยยูซี่น่ะ
รอลุ้นไปด้วยกันสำหรับคู่นี้
หนามเตยยูซี่เขามีผัวไหมคนนี้
เออไม่ต้องเอาพี่สนที่ไหนอ่ะ
ก็อย่างที่
อุ้ยไม่มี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 
ที่เรียกได้ว่า
ไหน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 ขอชิม
กูขอดูมุมมองพี่โกลีนะโกลีเอ็ก
ในการแข่งขันของคู่นี้ครับเจอกัน
เลิกกับคนชื่อมูลแล้ว
เนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับไรรักใบเลิฟ
ให้กูเคลมเลย
ชุดสีดำหล่อสีแดงนั่นเองครับผมส่วนดูไว้ชุดนี้มาจากตัวของวอซิตี้ครับอยู่
เพื่อนมาเพื่อนโกเพื่อนมามา
ไม่ใช่ทางว่ะแล้วจังหวะนี้ครับเริ่มไฟแล้วครับทางด้านของดูไว้เดอะเลเจนด์
ยังไงครับยังไงซึ่งผมบอกไว้ว่า
มาแล้วปะทะกันแล้วครับจังหวะนี้คิวฟีดครับเป็นทั้งอาร์ตู้ครับโอ้โหตีหัวเพื่อนนะผม
ฮะ
ยา
อย่าพากเอียงดี
แต่จังหวะนี้ครับผมเกิดการไฟกันเกิดขึ้นครับฉลามลุกมายังไงสไลด์บูทคู่แทงจ้วงชิดเก้าจ้วงแล้วฟอสตีไปพาวเวอร์ครับอีโมเพื่อนไปครับ ไมกี้ตีเพื่อนไปอีกทีครับแล้วอีโมเรียบร้อยเป็นทางด้านของบีโบครับโดนเก็บไปในโตครับผมตีหูโกแดงได้ครับแล้วจังหวะนี้กักศพแล้วทางด้านของดำยังดำยังดำโอโบโอโออะ
ยังดำแอนโบ
แต่จังหวะนี้ครับเหมือนทางด้านของไลลักจะโดนหรือเปล่าครับจำนวนห่างกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ดำครับดีเพื่อนครับตัดภาพมาที่บาแลกบาแลกดึงเพื่อนบาแลกดึงเพื่อนแล้วปะทะกับฟอสครับจะทิกใหม่ใส่
เอาดีๆ
เรียบ
ดูดูไอ้นี่โหด
โดนดุครับดุตีไป แล้วบังรอนครับบังรอนยิงครับตัดภาพมาเอเปกครับ เอส คิว แอล
อยู่ที่จังหวะ
จังหวะนี้คิวฟีดค่อนข้างสูสีนะครับดูสกอร์ครับเรียบร้อยโอ้
แต่ แต่ปืนอะไรจะไม่ตายหรอก
จับจับนะครับจับจับนะครับ
อุ้ย
ฟอสปิดประชุบ
อุ้ยอุ้ย
หัวไปเลยครับแล้วเจอกับเฉินเท่านั้นที่พยายามจะ
จังหวะนี้ครับจะพยายามจะปิดอาเฉินครับอาเฉิน
ชุบขึ้นมาได้แล้วครับ
อาเฉินเฉินเท่านั้นยังไงครับจังหวะนี้ทางด้านของฟอสปิดตัวชุบ
อุ้ย เอาให้อีกเปล่า
อุ้ยไอ้ยาแล้วจังหวะนี้ไล่ละครับรีไฟกลับมาได้ครับ
คุณโมจิชุบออยไม่มีใครเก็บนะ ชุบออยนะคุณโมจิ
ดูไว้ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ จังหวะนี้เหลือเก้าคนสุดท้ายยังไงครับจังหวะนี้วงนัวกลางไฟลั่นไหมปัง เรียบร้อยครับผมโอ้โหฟอสเก็บไปได้ข้างหน้าของเก่าลัดครับโอ้แล้วโอ้โตตีตายอีกไมกี้ครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เหลือ power ครับ power เรียบร้อยครับหมด power แล้วครับแล้วเหลือคนสุดท้ายเป็นอาเชิญครับเรียบร้อย
ทำไมมันค้างอะพี่
ใครครับมึงดูช่องใครอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมเปิดกด stop ผมเพิ่งเห็นหนึ่งศูนย์
เรียบร้อยครับผมตะกอแรกเป็นทางด้านของไลลาครับผมเอาไปก่อน
เฮ้ยมืออาชีพมืออาชีพมากเลยพี่โมจิ
ครับผมถ้าคุณไปดูเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เอาไปก่อนหนึ่งศูนย์
คู่นี้เล็กน้อยเนี่ยจะเห็นเลยว่าช่วงต้นเกมเนี่ยดู
ทำไมประเทศซัมเมอร์มันไม่มีพวกแทงพนันอย่างนี้บ้างอะพี่
กว่าทางไรรัก
คอมเมนต์ค่อนข้างที่จะไหลไปทางไลลักนะครับผม
จารึกประวัติศาสตร์ของไม่ขาดชื่อกูโจนาธานดูไว้ พวกมึงอ่านชื่อกู อะไรวะเนี่ย
อ่ะฮะ
ไรรักไม่ได้ครับหาจังหวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ต้องอ่านเม้นต์ในทวิตดิของ The Wall City อ่ะ จะหลุดเลย
ครับค่อนข้างที่จะฮือฮากันทีเดียวนะครับ
ไอเซโดมึงไม่พิมพ์ในช่องเขาละมึงพิมพ์ในช่องกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เริ่มมีหวั่นๆกันอยู่เหมือนกัน
ไอ้แวนเชียร์ใครเพื่อนสุดนี้
ว่าทำได้ดีเหมือนกันนะในฝั่ง
ก็ไรลักอยู่แล้ว
เดี๋ยวนั่งดูเรียพี่โกะ
นี่ครับจารึกประวัติศาสตร์ต้องไม่
เลี้ยงพี่โกยัง
แล้วแมตช์สองมาแล้วครับเปิดทางด้านของคิริวครับโดนยิงไปตัดภาพที่โทนี่ครับโทนี่วัดกับบางรอนยังไงครับแล้วจังหวะนี้ไม้ดูไว้เลเจนครับบึ้มหัวเพื่อนไปสองตีหัวเขาไล่รับไปสองเหมือนกันครับตัดภาพมาที่วิทย์ครับวิทย์แจงจ้วงชิด
ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่
พาวเวอร์ครับตอนนี้พาวเวอร์พาวเวอร์กลับมาแล้ว เราโดนยิงเบรกอยู่ยังไง
โอ้ยโดน
ทีก่อนมาเลยโตทีเพื่อนอย่างนั้นแหละสวยฟอสเตเซนอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
โคกซ่าโซดาสิงห์ วันนี้แล้วทางด้านของคิงรอนครับชุบเพื่อนอยู่ตรงชุบออและอีโมหวานหวานๆครับจุ๊บจุ๊บโดนไปครับแต่โดนหัวเพื่อนตีอีกที
ใจเย็นได้อยู่ได้อยู่
ตัดภาพมาที่ซิกกี้ครับซิกกี้
ทำไมกูได้ยินเสียงไรลักษณ์ด้วยวะ
เป็กกำลังมาชุบเป็กกำลังมาหาชุบเป็กอยู่
บ๊ายบายสโน
ซิกกี้จะพยายาม
ฟิวสวยแบบนั้น
ปิดตัวชุบครับ
เขานั่งดูอยู่ด้วยกัน
พยายามจะปิดตัวชุบ
จมจมแต่ไม่
อ๋ออ๋อเขาจบแล้วใช่ไหม
จมแต่ไม่
ให้เขาเขามี
นะ
มีคนในแก๊งมานั่งดูอยู่ด้วยกัน
แล้วเหมือนดูดูไว้กับเหมือนไรลักษณ์จะแย่เลยจังหวะนี้ไรลักษณ์ไม่รีไฟ เดี๋ยวยังไงครับจุ๊บจุ๊บครับจุ๊บจุ๊บชุบชุบเอเปกอยู่ครับชุบน่าจะเป็นมือปืนนะครับเอเปกคนนี้เนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วเรียบร้อยครับมือปืนเอาไม่เกิดครับ cancel อ๋อเกิดแล้วครับจังหวะนี้มือปืนกลับมาครับ
อุ้ย
แปดต่อหกครับแล้วมันจะโดนหรือเปล่าจังหวะนี้มาตินมาตินโอ้โหเตะเตะฝาผนัง
มาตินโอเดกาด
เฮ้ยเพื่อนยังกลับมาได้ไหม
มาตินครับจังหวะนี้ยังไงแล้วไรลักษณ์เหลือเจ็ดคนหกคนแล้ว
โอ้โดนอ่ะรักโดน
สถานการณ์วินนี้ดูไว้น่าจะได้นะครับผมน่าจะรีไม่ทันนะครับถ้าไม่ได้ชิปออล
เรากลับมาได้
แล้วเวด้าครับเวด้า
เวด้า
ชุบปืนอย่างบางรอนมาครับแล้วทีมโมตามสเต็ปครับ
ได้เวลาตอนนี้อยู่ในรักเหรอ
ดิวลอย
เอาดี
ไม่ชุดแข่งไง
อ๋อแข่งนึกว่าสตอรี่ในเมืองด้วย
อุ้ยแล้วเก่า
ไม่แน่หรอกอาจจะอยู่ด้วย
วินนี้โอ้
ถ้าเล่นได้แชมป์แล้วก็เข้าตา
ผมว่าไงก็แชมป์อ่ะพี่โคตรว่ะ
อุ้ยค่อนข้างที่จะสูสีนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วครับ จังหวะนี้นะ
นี่ไงพี่ต้องอ่านดิโจนาธาน
ไม่ต้องขาดชื่อกูโจนาธานดูไว้พวกมึงอ่านชื่อดูนะครับผมอ่ะมาแล้วครับคอมเมนต์นี้
คุยจะหลุดเลยพี่ว่าคอมเมนต์เนี้ย
อุ้ยสกอร์หนึ่งหนึ่งครับผมอันนี้เว็บเว็บเว็บอาจจะเด้งสามสองนะครับผมถ้าเล่นการสูสีอย่างนี้เนี่ย
เว็บเด้งเว็บเด้ง
เอาแล้วครับผมเว็บเด้งครับเว็บเด้ง
โอ้ดูช่อง
เด้ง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 อ่ะ
พี่มุจิเด้ง
พุงเด้ง
ยาวนะครับนี่ครับมีคอมเมนต์เม้นต์มานะครับเก่งทั้งคู่เลยโคตรมันคมนะครับ แค่หนึ่ง win อาร์
อ๋อมาอีกแล้วเหรอเอ้ยมาอีกแล้วไว้แบบไว้ว่ะ
มาครับมาแล้วครับแบบ
ขอมากแล้วเครื่องติดกันมากแต่ละคู่แต่ละคู่อะ
เป็นราวราวสามนะครับผม
ถ้าถ้าโฮปต้องเบรกอย่างน้อย
ซีนะครับ
ถ้าโฮป
บิ๊กบิ๊กซีของถูกลดกว่าโลตัสนะ
หืม
ไม่น่าเกี่ยว
อะไร
ตัดภาพมาที่ทีครับผม
เร็วเร็ว
สับขวามาเหมือนจะล้วงปืน
ดูไว้ก็เล่นดีอยู่
บีโบสว่างจากวงวงมาตัดภาพมาที่ซิกกี้ครับไม้คมๆเอออีโม
โอ้โห
อีโมไปทางด้านของเววีนอมครับผม
โอ้ดูไม้นะจังหวะไม้นะมูจิโอ้ดูตาย
บอสครับผมตีอุ้ยลั่นมากครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับตัดภาพมาที่ดำครับยังดำอีโมบิ๊กซีไปครับผมขายของแพงครับเรียบร้อย
ยังดำแอนโบก
ขายของแพง
ผ่านแล้วว่าซูสีกับพี่สกอร์บอร์ดซูสี
ทำไมเขาลงไม้กันอย่างนั้น
อีโมพาวเวอร์ไปแล้วตัดภาพไปที่มือปืนบางรอนครับมือปืนมีนายครับวันนี้แล้วเอเปกเอเปก
ว่าไง
เอเปกครับเอเปกเลยเจ
บล็อกหรือเปล่าบล็อกหรือเปล่าอุ้ยเอ้า
อุ้ยเกือบเกือบอุ้ยโดน
ไอ้ยา
แรกคมนะ
มาที่วิทครับวิท
เกินจริงเปล่าครับ
แล้วฟอสไม้แตก
โอ้อะ
หัวเพื่อนเต็ม
เอาไหม
โอ้โหแล้วตัดภาพมาที่ไซส์ครับไซส์ไซส์คองโกว่าวันนี้
ใช้งานก่อสร้าง
ใช่ ไฟนี่เขาบอกว่าอุ้ยปากหลามก็โดนดุกแทรกให้ครับดุกบอกเอาให้ครับ แต่จังหวะนี้ครับอวาเลสอีโมเนไปแล้วจังหวะนี้เบิร์ดเรียบร้อยหน้าหลังหนังการ์ตูนครับอวาเลสดู จังหวะนี้ครับจ้วงชิดแทง
โอ้โห
ทีครับพยายามที่จะ
โอ้โห
อุ้ยโดนไมกี้ครับไม้แทรก
อุ้ย
แล้วซิกกี้ซิกกี้ ซิกกี้ ซิกกี้ ที
โหดมากโหดมาก
เรียบร้อยบังรอนเอาให้ครับบังรอนสับเป็นปากฉลามครับแล้วเหมือนวินนี้เรียบร้อยครับโทนี่ครับโอ้โหเรียบร้อยฟอสเอาให้อะอุ้ยฟอสฟอส
ฟอสสกิลบอร์ด
อุ้ย
คิวบอร์ดคืน
นำสองต่อหนึ่งแมตช์
อุ้ยจังหวะนี้ครับค่อนข้างที่จะสูสีครับสองต่อหนึ่งครับเหลืออีกวินเดียวครับทางด้านของไลลัก ดูไว้อะไรนะครับอ่าคอมเมนต์มาแล้วนะครับห้าห้าดูไว้ได้แค่หนึ่งอ้าว
ฮะ
อันนี้คืออะไรครับฟอสล่างทองแล้วโอ้
งานนี้มีทอน
งานนี้มีทอนอุ้ย
นี่ไงต้องมั่นใจใน เอฟ ซี
อะไรอะโมจิตัวใหญ่
เฮ้ยพ่อมึงไงแบบ
นะอย่างที่เห็นเลยว่าโดดเด่นเนี่ยเรื่องของอาวุธเนี่ย ทั้งสองทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งไม้ทั้งปากเนี่ยนะทั้งฝั่งดูไว้มือไม้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเช่นเดียวกับ
โหดมากโหดมาก
จะคุ้นหน้าคุ้นตา
อะไร
นะครับในส่วนของฉลาม
แบม
ฮะ
แล้วคอมเมนต์ไลลักไหลนะสู้กันไปทำไมสุดท้ายก็แพ้อาร์เอาไอ้เหี้ยเอาใจคอมเมนต์เมนต์เมนต์ดี
เอา
เมนต์ดีๆนะ
เอาอ่านอะไรเนี่ย
อ่านคอมเมนต์ที่มันสร้างสรรค์เลยดิโม
เออคอมเมนต์อย่าลำกันนะคอมเมนต์อย่าลำนะครับ อันนี้ก็เทียร์อาร์ครับตัดภาพมาที่อาตู้ครับอาตู้คอนเนลนะครับผมไม้ระดับ The Boss Day วันและ
บอสเดวัน
เอ็น ที อาร์ Notorious นะครับผม
สกอร์
อาตู้ตัดภาพมาที่เอเปกครับเอเปกพยายามที่จะกราดกระสุนนะครับผม สกอร์มาจบที่ อาร์ อาร์ สามด้วยหนึ่งนะครับขอบนายโตครับตีทางด้านของแวนแบบฉลามอีโมหน้าของแซมไปครับ
แวนแวนแวน
วันนี้ตัดภาพมาที่วิทย์ครับวิทย์โดนจ้วงครับผมตัดภาพมาที่บิ๊กซีครับบิ๊กซีครับบิ๊กซีขายของถูกหรือแพงครับ
บิ๊กซีนี่คนที่อยู่ บี บี ซี ป่าวะใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนแล้ว
คนที่เล่นมีดนะครับ
โดนทางด้านของเก่าลัดตีไปครับผมทีครับตัดภาพไปที่วัดกับโอ้โหโดนปืนตัดครับทางด้านของบีโบส
อ๋อเหมือนซวยหรือเปล่าครับ คุณโมจิฝั่งนี้เหมือนซวยหรือเปล่า
แล้วยังไงครับวีนอมครับวีนอมวีนอมยืนทำอะไรครับวีนอม
น่าจะหลุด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 
หลุดแล้ว
คุณจะคิดครับคุณว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างคุณจะคิด
โอ้แล้วจังหวะนี้ครับตัดภาพมาที่ชูยะครับชูยะกับอาตู้ครับเออไม้เคาะมาดิครับจังหวะนี้ทิกใหม่
ตัวทิกใหม่ อุ้ย
อุ้ยโดนปืนตัดครับโอ้ยยา
อุ้ย
บีบอสครับปะทะกับมาตินครับแล้วบีบอสไหลออกมาครับจังหวะนี้วิ่งมาแล้วคิริวครับผมพยายามที่จะรีเพื่อนครับผมทางด้านไม้ลั่น
อ๋อ คนเท่านะ แต่เหมือนปืนอาหายหรือเปล่าคุณโมจิ
ตีทางด้านของดูมเดย์ไปครับใช่ใช่ครับมือปืนอาเหมือนจะหายนะครับ แล้วบาแหลกบูทมาจังหวะนี้ครับฟอสยังลั่นให้อยู่ทางด้านของ
อุ้ย อุ้ยแล้วฟอร์ดเอาให้อีกสองโอ้โห
โหดมากโหดมาก
จังหวะนี้ฟอสเทรดได้ไหมฟอสเทรดได้ไหมฟอสเทรดได้ไหมอุ้ย
โอ้ย ฮะ
จังหวะนี้บางรอนครับ
บางรอนลูกหมดนะ เหมือนลูกหมดนะคุณวิเอ้ย
จริงๆครับต้องต้องต้องลูกหมดครับต้องต้องผลิตนะครับแล้วอุ้ยแล้ววิดโดนเก็บไปทางเดลต้าครับ
พลิกเกมมาได้
อุ้ย
โอ้โหแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนเก็บชุบออนะ
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โหไหลทั้งสองคม
โอ้ยโดนชาลี
ชาลีครับชาลีชัปปินครับ แต่ดูมเดฟ
ไร้รักพยายามจะรีตัวเองขึ้นมา
ดูมเดโดนจับสองครับจังหวะนี้แทง
อ๋อคุณโมจิว่าไงอุ้ยเหมือนมานะ เอาเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับแล้วบาแหลกพยายามที่จะรีเพื่อนหลังบ้านครับ
เอาหลังบ้านแตกหรือเปล่าคุณโมจิ
อีโมครับอีโมเก็บทางด้านของเอฟเฟกไปได้ครับลูกหมดแน่ๆเลยครับผมมือปืนสองคนควักปากหลังไปหมดแล้วนะ
คาระ
กาก้าครับกาก้าครับเลดี้กาก้าเลดี้กาดูโอ้
อ้าวอ้าวเว็บเดียวคุณโมจิหายหมดแล้ว
จังหวะนี้เรียบร้อยครับ
โอ้สามหนึ่งครับอาร์วีเด้งแล้ว
แล้วเรียบร้อยเว็บเด้งครับแล้วจังหวะโทนี่ครับโทนี่โทนี่โทนี่สตาร์ครับจังหวะนี้ใส่ถุงมือทานอสนิ้ว
เขายอมพี่เขายอมแล้วพี่เขายอม
โอ้ยยืน
ตายแล้วเรียบร้อย
ตายแบบนี่นักดาบ
ครับ
เจี๊ยบ
เรียบร้อยครับไร้รัก
เออพี่ตะโกนเลยใครชนะ
อวยโฮเข้ารอบสี่ทีม
ขอบคุณเลยรักด้วยครับมันมาก
ไรรักฮะลบเท้า
ในพี่อ่าน เอ็ม วี พี ที่ เอ็ม วี พี มีใครบ้าง
แต่เป็นทางด้านของไมกี้ครับ เอ็ม วี พี ไปครับยี่สิบเอ็ด kill ครับผมตายหกชุบสองนะครับรองลงมาที่ฟอร์สครับยี่สิบ kill ครับและเก่ารัดสิบแปดดุกแปดและคิงนนท์นะครับสามครับอู้ลั่นมากครับ ดูไว้เก่ารัดนี่เขาเอาให้เหมือนกันนะครับผม ติดเป็นอันดับสามครับของ เอ็ม วี พี นะ
โหดมาก
โหดมากครับโหดมาก
เจอแต่ toxic girl อะไรเนี่ยพี่อ่านดิ เต็มเลยนะอะไรประมาณ
เอลจีอาร์ที่คอมเมนต์ทางบ้านมา
ที่อ่านดิ พี่อ่านดิ เธอมาให้ผมอะไรทิปอยากสคริป
แม่งเจ้าพ่อรายการแข่งเกินความคาดหมายสุดแล้วนะชุดนี้ขอบคุณ อาร์ อาร์ ครับ สเต็ปโหดดีว่าเจอแต่ toxic girl เธอมาทำให้ผม ship อยาก skip that hurt มีแต่ happy on มีแต่มันคิดละเพ้อเห็นแต่เธอในทวิตมีแต่ดริปเหี้ยอะไรเนี่ยพ่อมันอะ
มันคือเพลงเหรอพี่
เอาคู่คู่ที่เรารอคอยนะวันเนี้ยโมจิเอ้า